你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ เหงากันหรือเปล่า คิดถึงเพื่อนกันหรือยังคะในวันนี้เนี่ยคาบภาษาจีนนะคะลูกๆ เด็กๆได้หนังสือกลับบ้านแล้วเนาะ ในวิชาภาษาจีนเนี่ย เด็กๆก็จะได้สมุดเล่มคัดจีนไปกลับไปใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้อาทิตย์นี้นะคะ เราซื้อจะมาทบทวนวิธีการเขียน ภาษาจีนกัน เราจะต้องเริ่ม มีทริคแค่นิดเดียวเอง มีเคล็ดลับแค่นิดเดียวเองในการเรียนภาษาจีนนะคะ ข้อ 1 มีแค่ 3 ข้อนะ ข้อ 1 ลากจากบน เริ่มเขียนจากบน ลงล่าง 2 เขียนจากซ้ายไปขวา 3 เขียนจากด้านนอกให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเขียนด้านใน จำง่ายๆ เคล็ดลับง่ายๆ 3 ข้อในการเขียนภาษาจีนนะคะ 3 ข้อเท่านั้น ข้อแรก บน ลงล่าง ข้อ 2 ซ้ายไปขวา ข้อ 3 เขียนจากด้านนอกก่อน แล้วค่อยเขียนด้านใน วิธีการเขียนก็อยู่ในหน้าแรกๆนะคะ ของสมุดเล่มคัด เด็กๆอย่าลืมนะคะ ในระหว่างปิดภาคเรียนหยุดเหตุพิเศษนี้ที่เราจะเริ่มเปิดกันคือ 1 กุมภาใช่ไหมคะ เด็กๆยังมีระยะเวลาในการคัดเล่มนี้อีกนะคะ เพราะว่าเราซื้อจะนัดส่งเล่มนี้ ใครๆเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จ อย่าใช้เวลาว่างปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ หยิบเล่มคัดภาษาจีนมาคัด เพราะเด็กๆเปิดเทอมมา เปิดเรียนวันแรก เปิดเรียนในสัปดาห์แรก เด็กๆจะต้องคัดให้เสร็จ และนำมาส่งเหล่าซือในสัปดาห์แรกของวันที่เปิดเทอมนะคะ ในชั่วโมงเลย และเด็กๆก็จะได้คะแนนไป 10 คะแนนเลย แต่ 10 คะแนนที่จะได้ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ว่าเด็กๆคัดถูกวิธีหรือเปล่า คัดสวยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราซื้อจะส่งคลิป วิธีการคัดไปให้นักเรียนทบทวนอีกรอบนะคะ
你好 สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะ เราซื้อจะมาแนะนำสมุดคำศัพท์ภาษาจีนกันนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราจะได้เป็นเล่มสีเหลืองกันใช่ไหมคะ นักเรียนได้กันแล้วตั้งแต่ตอนปิดเทอม เดี๋ยววันนี้เราซื้อจะแนะนำให้รู้จักว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูที่หน้าปกกันก่อนนะคะ ที่เว้นๆอย่างนี้บางคนอาจจะสังเกตว่า เอ๊ะ หนูจะเขียนอะไรลงไปนะคะ คำแรก ซิ่งหมิง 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 แปลว่าชื่อนะคะ นักเรียนก็เขียนชื่อตัวเองลงไปเลย เด็กหญิงเด็กชายอะไร ต่อมา ปันจี ปันจี ชั้นเรียนของเราค่ะ อยู่ป.3 ทับอะไรก็เขียนไปป.3/1/7/8/9 สุดท้าย เด็กๆเดาสิ เขียนอะไรลูก เก่งมากค่ะ เลขที่ เฉวยเฮ่า เฉวยเฮ่า เลขที่ นักเรียนก็เขียนไปเลย เลขที่เท่าไหร่ เลขที่ เขียนหน้าปกกันให้เรียบร้อยนะคะ ในเมื่อเขียนเสร็จแล้ว เราไปดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะประกอบด้วย 3 ส่วน ส่วนที่ 1 วิธีการเขียนที่ถูกต้อง ว่าเราจะเขียนอย่างไรให้ถูกต้อง เริ่มต้นจากตรงไหนก่อน ส่วนที่ 2 มีส่วนของการคัดคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ในแต่ละบทเรียนของเราก็จะมารวบรวมอยู่ในนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนยังไง เขียนตรงไหนเริ่มก่อน เขียนกี่ช่อง เราจะมาอธิบายกันในส่วนที่ 2 นะคะ ในส่วนที่ 3 จะเป็นการรวบรวมคำศัพท์ค่ะ การรวบรวมคำศัพท์ นั่นก็คือการนำคำศัพท์แต่ละบทมาสรุปรวมอยู่ด้านหลัง ซึ่งจะเป็นยังไงกันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนแรกนะคะ จะเป็นการพูดถึงกล่าวถึงวิธีการเขียนอักษรจีนที่ถูกต้องค่ะ วิธีการเขียนอักษรจีนที่ถูกต้องนะคะ เรามาดู ก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักก่อนว่าเส้นแต่ละเส้นเรียกว่าอะไร ตรงนี้มีอธิบายกันทั้งหมด เดี๋ยวยังไงเจอกันเราซื้อจะอธิบายให้นักเรียนฟังในส่วนของตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปจะเป็นการกฎของการเขียนลำดับขีดเลยค่ะ 5 ข้อมีทั้งหมด 5 ข้อ 5 ข้อนี้นักเรียนจะต้องจำกันให้แม่นๆเลยนะคะ เริ่มจากข้อแรกก่อน การเขียนจากบนลงล่าง พูดพร้อมกันค่ะ การเขียนจากบนลงล่างนะคะ สังเกตดู จะเขียนจากด้านบนก่อน แล้วค่อยๆมา ถัดมาด้านล่างนะคะ ข้อ 2 เขียนจากซ้ายไปขวา พร้อมกันค่ะ เขียนจากซ้ายไปขวา เราจะเริ่มเขียนจากด้านซ้ายก่อน แล้วไปทางด้านขวา กฎข้อ 3 ถ้ามีทั้งหมด 3 ส่วน เราจะเขียนตรงกลางก่อน แล้วซ้าย จากนั้นก็ไปขวา ดูนะคะ ถ้าตัวอักษรมีทั้งหมด 3 ส่วน เราจะเริ่มเขียนจากตรงกลางก่อน แล้วจากซ้ายไปขวา เราดูตามรูปเลยค่ะ มีทั้งหมด 3 ส่วน เราจะเขียนจากตรงกลางก่อน ในเมื่อเขียนตรงกลางเสร็จ เขียนซ้าย ตรงกลาง ซ้าย ขวา และในข้อที่ 4 นะคะ กฎที่เราต้องจำเลยคือ เราจะต้องเขียนเส้นขวางก่อนเส้นตั้ง เราจะต้องเขียนเส้นขวางก่อนเส้นตั้งนะคะ ดูเลยค่ะ 十 10 นะคะ เขียนเส้นขวางก่อน เขียนเส้นขวางเสร็จ แล้วก็เขียนเส้นตั้ง 5 ถ้าเป็นกรอบล่ะ เราจะทำยังไง ถ้าเป็นกรอบเราต้องเขียนด้านนอกก่อน แล้วก็เขียนด้านในให้ครบ แล้วเราค่อยปิดกรอบ นี่ง่ายๆเลย เขียนด้านนอกก่อน แล้วเข้าไปเขียนด้านใน แล้วเราค่อยปิดกรอบหรือปิดประตูมันนะคะ ค่ะ กฎ 5 ข้อนักเรียนจะต้องจำให้แม่นๆนะคะ ในส่วนที่ 2 เป็นการเขียนศัพท์ ภาษาจีนที่เราแต่ละบทที่เราเรียนกันนะคะ อย่างเช่นดูหน้าแรกเลยจะเป็นคำว่า我你我ที่แปลว่าฉัน你แปลว่าคุณ ในส่วนนี้นะคะจะมีคำศัพท์ให้พินอิน และก็คำแปลให้นักเรียน แล้วก็ที่สำคัญเลย จะมีลำดับขีดนะคะ จะมีลำดับขีดให้นักเรียนได้รู้ว่า เส้นไหนเขียนก่อน เส้นไหนเขียนหลัง เส้นไหนเส้นที่ 1 เส้นไหนเส้นที่ 2 โดยตามนี้เลยค่ะ ตามช่องนี้เลย เวลาที่เราเขียนนะคะ เราจะเขียนช่องเว้น แล้วเขียนเว้น 1 ช่อง และเขียนเว้น 1 ช่อง แล้วคัด คัดโดยการไม่ต้องเว้นบรรทัด คัดโดยการ คัดโดยการไม่ต้องเว้นบรรทัดนะคะ คัดโดยการไม่ต้องเว้นบรรทัด ตัวเดียวเราก็ลงมาคัดเลย ช่องนี้เว้น1ช่อง คัดต่อ อย่างเช่นหวอนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามีคำศัพท์ที่เป็น2พยางค์หรือ2ตัว เช่น อีฟุ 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 เสื้อผ้า อีฟุ เสื้อผ้า 2พยางค์เท่ากับ2ช่อง 2ตัว อีฟุ อีฟุ เวลาที่เราคัด เราก็จะคัดทั้งคำนะคะ เราจะคัดทั้งคำแล้วค่อยเว้น เช่น อีฟุ เว้น1ช่อง แล้วก็คัด อีฟุ เว้น1ช่อง ในส่วนของการคัดก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ จำเอาไว้เราไม่ต้องเว้นบรรทัด แต่เราเว้น1ช่อง ให้เสร็จ1คำ แล้วเราก็เว้น1ช่องนะคะ ในส่วนต่อไปส่วนที่3จะเป็นการรวบรวมคำศัพท์ ในส่วนนี้จะเป็นการรวบรวมคำศัพท์ ในคำศัพท์สิ่งที่เราเรียนในแต่ละบทนะคะ บทที่1ในส่วนนี้ก็จะประกอบด้วยภาษาจีน พินอิน แล้วก็คำแปลนะคะ ที่เราซื้อรวบรวมไว้ให้เด็กๆในแต่ละบทเพื่อให้เด็กๆได้ทบทวนกันค่ะ ในสมุดภาษาจีน สมุดคำศัพท์ก็จะมีส่วนประกอบเพียงเท่านี้นะคะ ทั้งหมด3ส่วน ก็ขอให้เด็กๆได้ลองทบทวน ได้ลองเปิดดูตามที่เราซื้อแนะนำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่โรงเรียนค่ะ ใจเจียน
เด็กๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เสร็จนะลูกนะ สู้ๆนะคะ ยังมีเวลาอีกค่ะ วันนี้เพิ่งวันที่ 13 เนาะวันที่ 13 ยังมีเวลาอีกครึ่งเดือนเลยค่ะ เราซื้อคิดว่าถ้านักเรียนคัดวันละหน้า2หน้าสำหรับนักเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เสร็จเนาะวันละหน้า2หน้าไป เสร็จแน่นอนค่ะ อย่าลืมที่เรานัดกันไว้นะคะ สำหรับเด็กๆคนไหนที่เสร็จแล้วสามารถก็ย้อนดูคลิปเพื่อทบทวนต่างๆได้นะคะ สำหรับอาทิตย์นี้เราซื้อก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ ใจเจียน เดี๋ยวเราไปดูคลิปทบทวนกันก่อนเลยค่ะ